สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูหนิงเหมือนเดิมนะคะ คุณครูหนิงอนุธิดาวงแก้วนะคะ เป็นครูประจำชั้นห้อง KG 3B นะคะ ครูหนิงเหมือนเดิมเลยจะมาสอนวิชาเชาวน์ปัญญาอนุบาล 3 นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วให้เด็กๆเตรียมอุปกรณ์และหนังสือเชาวน์ปัญญาขึ้นมา และวันนี้ท้ายคลิปครูหนิงจะมีเกมสนุกๆเหมือนเดิมเลย มาให้เด็กๆเล่นนะคะ ให้เด็กๆเรียนหนังสืออย่างตั้งใจและเราจะเล่นเกมกันนะคะ เด็กๆหยิบขึ้นมาเลย หนังสือเชาวน์ปัญญาเล่มนี้เห็นไหมคะ ถ้าเด็กๆหยิบมาแล้วเปิดไปเลย หน้าที่ 10 นะคะ เชาวน์ปัญญาหน้าที่ 10 กิจกรรมวัดทักษะด้านมิติสัมพันธ์นะคะ กิจกรรมวัดทักษะด้านมิติสัมพันธ์ เด็กๆอ่านคำสั่งตามครูหนิงหนึ่งรอบนะคะ ให้นักเรียน เขียนกากบาท ทับภาพที่นำมาต่อกับภาพ ในวงกลม ทางซ้ายมือ แล้วได้ภาพที่สมบูรณ์อีกรอบนะคะ ให้นักเรียน เขียนกากบาททับภาพ ที่นำมาต่อกับภาพ ในวงกลม ทางซ้ายมือ แล้วได้ภาพที่สมบูรณ์นะคะเด็กๆมาดูภาพในวงกลมภาพแรกคือภาพอะไรคะ ภาพปลาเด็กๆดูรูปปลาสิคะ ปลา ส่วนประกอบส่วนไหนของปลาที่หายไปเรามาดูนะคะ ภาพที่ 1 2 3 4 ส่วนไหนของปลาที่หายไปคะเด็กๆ เป็นครีบ เป็นหัวปลา หรือว่าเป็นตัวปลา เด็กๆดูสิคะ หรือว่าเป็นหางปลาที่หายไป ถ้าเด็กๆรู้คำตอบแล้วกากบาททับภาพลงไป ทีนี้ดูข้อที่ 2 ข้อที่ 2 คือภาพอะไรคะ ในวงกลม ภาพแก้วนั่นเอง เด็กๆดูซิ ส่วนประกอบของแก้วส่วนไหนที่หายไป ทีนี้ถ้าเกิดเด็กๆรู้แล้ว เรามาดูภาพทั้ง 4 ภาพเลย ว่าส่วนไหนที่หายไปนะคะ ภาพที่ 1 ขอบแก้วด้านบนหายไปหรือเปล่า ภาพที่ 2 แก้วหายไปหรือเปล่าคะ ภาพที่ 3 หูที่ใช้จับแก้วหายไปหรือเปล่า หรือภาพสุดท้าย ตรงท้ายสุดของแก้วที่วางแก้วเนี่ยหายไปหรือเปล่า ถ้าเด็กๆรู้แล้วนะคะ เราสามารถเอาภาพไหนมาต่อได้สมบูรณ์นะคะ ให้เด็กๆกากบาทลงไป คุณหญิงรู้แล้วคุณหญิงก็กากบาทลงไปเรียบร้อย ต่อไปข้อที่ 3 รูปอะไรคะ รูปเสื้อ เด็กๆดูรูปเสื้อ ส่วนไหนของเสื้อที่หายไปทำให้เสื้อของเราไม่สมบูรณ์เด็กๆดูนะคะ คอเสื้อตรงปกคอเสื้อมีไหมคะ มี กระเป๋าเสื้อมีไหมคะ มี แขนเสื้อมีไหมคะ สองภาพนี้แขนเสื้อเหมือนกันเลย เด็กๆดูสิ แขนเสื้อข้างไหนที่หายไปข้างซ้ายหรือข้างขวานะคะ ถ้าเด็กๆรู้แล้วให้เด็กๆกากบาททับลงไป เพราะว่า ภาพที่หายไปเมื่อนำมาต่อแล้วจะทำให้เสื้อเราสมบูรณ์นะคะ ทีนี้เรามาดูภาพต่อไป ภาพกระเป๋า กระเป๋า เด็กๆดูสิคะ ส่วนไหนของกระเป๋าที่หายไปทำให้ภาพเราไม่สมบูรณ์เด็กๆดู ตรงซิปล็อกตรงนี้ หายไปหรือเปล่าคะ ไม่หาย ต่อไปตรงฝากระเป๋าหายหรือเปล่าคะ ไม่หาย ต่อไปภาพด้านข้างกระเป๋าหายหรือเปล่าคะ ดูสิคะเด็กๆหายไหม ไม่หาย และสุดท้ายส่วนที่จะนำมาต่อให้ภาพกระเป๋าสมบูรณ์นั่นคือ หูที่เอาไว้ใช้หิ้วกระเป๋านั่นเอง กากบาทลงไป สุดท้ายภาพอะไรคะเด็กๆ ภาพเก้าอี้ ส่วนที่หายไปที่จะนำมาต่อแล้วเราจะได้เก้าอี้ที่สมบูรณ์คือภาพไหนคะ ภาพที่1 2 3 หรือภาพที่4 ถ้าเด็กๆรู้คำตอบแล้วให้เด็กๆกากบาทลงไป ส่วนไหนที่หายไปคะ ขาเก้าอี้นั่นเองทำให้เก้าอี้มี2ขาไม่สมบูรณ์ วันนี้เราพอแค่นี้ก่อน แต่ก่อนจะจบคลิปครูหนิงมีเกมให้เด็กๆเล่นเหมือนเดิม ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ไปเล่นเกมกันเลยค่ะ เกมมาแล้ว ปริศนาคำทาย ทายสิอะไรเอ่ย พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ ติ๊กตัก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 ภาพไหนก่อนดี ภาพหมายเลข 4 เอ๊ะ คือภาพอะไรนะ ต่อไปหมายเลข 9 เอ๊ะ ต่อไปหมายเลขอะไรอีก หมายเลข 3 ไปแล้ว ภาพอะไรหายไปเนี่ย เอ๊ะ คุ้นเด็กๆรู้หรือยังว่ามันคือภาพอะไรคะ รู้หรือยังคะ ภาพอะไรคะ ถ้ารู้แล้วเรามาเปิดเฉลยพร้อมกันเลย นั่นไง ภาพที่ได้ก็คือภาพงูนั่นเอง เด็กๆดูสิคะ งู สะกดพร้อมกันค่ะ งอ อู งู งอ อู งู งูภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรคะ Snake งูนั่นเอง เก่งมากเลยสำหรับวันนี้นะคะ คุณหญิงขอบคุณเด็กๆที่ตั้งใจฟังนะคะ แล้วคลิปต่อไปจะมีเกมสนุกๆแบบนี้มาให้เล่นอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ